ชาลีชาลีคุณเคยเห็นผีกระสือไหม
Tewnew Channel
อันนี้เล่นอะไรครับ
ชาลี
เล่นชาลีพี่เมย์ละคะ
ชาลี
เล่นชาลีเหมือนกันนี่ไหนดูสิอ่ะชาลีอะไรไหนชาลีชาลีชาลี
เดี๋ยว
เคยเล่นสกูตเตอร์ไหม
ฮะ
ทำไมพูด
ยังไม่พูดเหรอรอดูอันเดียวจะเล่นยังไงเริ่มยัง
ยัง อ้าวเขาทำบ่
ชาลีชาลี
เดี๋ยวบ้าง
อ่ะยังเหรออ่ะ เล่นได้หรือยังเนี่ยชาลีชาลีเนี่ย
จะไม่เริ่ม
ยังไม่เริ่มเหรอโอ้เยอะมากเลยจะเล่นยังไงเนี่ย โอ้โหแล้วจะค่ะ
พี่ชาลีชาลีคนเคยเล่นสกูตเตอร์ไหม
เดี๋ยวจะหา คำถามมาถามออนนิวนะ จะเริ่มเล่นแล้วนะคะชาลีชาลี ชาลีชาลีคำถามแรกถามว่า ชาลีชาลี
ห้าคำถาม
ห้าคำถามเหรอชาลีชาลี
มีคนเคยเล่นสกูตที่
คุณเคยเล่นชากุชชี่ไหม ดูอันนี้นะ ดูอันนี้นะ เอ้ย
ไม่อยาก
เพื่อนว่าเคยเล่นนะอุ้ยน่าเคยเล่นนะชาลีชาลี
ขอไปล้างมือก่อน
คุณเคยกินเป๊ปซี่ไหม เหรอ เอามาดูสิ ดูมาดูอันนี้ชาลีชาลีคุณเคยกินเป๊ปซี่ไหม ดูอันนี้ค่ะ เฮ้ย เคยกินเป๊ปซี่เหมือนออนนิวกับตังเมเลยอ่ะ
นี่
อ้าว
ดูมันหมุนน่ะ
มันหมุนน่ะอ่ะต่อไปอะไรดิ ชาลีชาลี
ที ครูเคยเล่นจะ
คุยแล้วถามแล้วเมื่อกี้เอาคำถามใหม่ชาลีชาลี คุณเคยเล่นสเก็ตบอร์ดไหม
ครูเคยเล่นชากินฝนไหมอะไรผีอะไรไม่มีเลยผีอะไรไม่มีเลย
อุ้ย หมุนได้อะ
ขอไม่ต้องอ้าว
อ้าวสามแล้วต่อไป
ว่าผีอ่ะ
ก็ผี
ว่า
กลัว มาเด็กๆอยู่ไหน นิว มาค่ะมานี่มา ชาลีชาล
อันนี้กลายเป็นผีแล้ว
ี คุณเป็นผีหรือเปล่า มาดูดิ ชาลีชาลี
ไม่ใช่
ว่าอะไรถามว่าอะไรถามอะไร
ว่าเป็นคนว่าเป็นผี
อ๋อโอเคโอเคเอาใหม่
ว่าเป็นคนว่าเป็นผี
โอเคโอเคเดี๋ยวนะชาลีชาลี
ว่า คุณเคย คนว่าเป็นผู้หญิงว่าเป็นผู้ชาย
อ๋อชาลีชาลี
คนแก่หรือคนไม่
ได้ถามคำถามต่อไป
มันได้
ชาลีชาเดี๋ยวยังไม่ได้หมุนเลยชาลีชาลีคุณเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่โอเคปะ
มันน่าแก่ไง
อ๋อเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ดูนะ
มัน
ถ้าเป็นเด็กให้ขยับ ขยับได้อะ อ่ะต่อไปต่อไป
เป็นคนว่าเป็นผี
อ่ะชาลีชาลี
คนว่า
คนเป็นคนหรือเป็นผี
เป็นผี
ถ้าเป็นผีให้ขยับ
ถ้าขยับ
ผีจะเป็นคนหรือเป็นผี ชาลีชาลี เป็นผี พี่เมย์กลัว เร็วตกลงชาลีเป็นผี อ่ะคำถามต่อไป ชาลีชาลีคุณเคยกินเยลลี่ลูกตาไหม โอเคปะ ชาลีชาลี
คุณเคยเล่น
คุณเคยกิน
กินเล่นลูกตาไหม
เยลลี่ลูกตาไหมถ้าเคยกินให้ขยับถ้าไม่เคยกินให้อยู่นิ่งๆเต้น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  ชาลีชา ลี ชาลีชาลี โอ้ย โอ้ย
ไม่กลัว
กลัวใครจับมือแม่ ชาลีชาลีคุณเคยเห็นผีกระสือไหม ชาลีชาลีคุณเคยเห็น
ได้ถือไหม
กระสือไหมถ้าเคยเห็นให้ขยับถ้าไม่เคยเห็นให้อยู่เฉยๆ พี่เมย์กลัว เมย์อยู่เฉยๆชา
อุ้ยมืดอ่ะ
ลี ชาลี
ผู้หญิงใช่หรือไม่
ชาลีชาลี
ผมเคยเป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
คุณเป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่
ถ้าใช่ให้ขยับถ้าไม่ใช่ให้อยู่เฉยๆ
ขยับดูดิ
ชาลีชาลี ชาลี
ชาลี กูเคยเล่นว่าเป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
เป็นผู้หญิง ชาลีเป็นผู้หญิงเอ้ยเฮ้ยเนี่ย พี่เบกลัวอะไรเนี่ย
คุณเคยกินขี้ไหม
ไม่ อันนี้จะถามว่าชาลีชาลี
คุณเคยเล่นกินขี้ไหม
คุณเคยกินขี้ไหม ชาลีชาลีจะเคยกินขี้อันนี้เคยกินปะ
ไม่เคย
ไม่เคยชาลีชาลีเคยกินขี้ไหม เคยกิน ขี้สิ โอ้ย เป็นไรเนี่ยเป็นไร เป็นไรกลัวผีเหรอ สนุกไหมครับเล่นชาลีวันนี้สนุกไหมคะ
สนุก สนุก
กลัวผีเหรอสำหรับนี้ลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เป็นให้ตังเมกับนิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนนิวและน้องตังเมด้วยนะขอบคุณค่ะ